หนึ่งสองสาม
โพธิยามูเล
สายสิญจน์โยมปล่อยมานะสายสิญจน์ปล่อยตามมานะ
สักยา นั งนันเทวะ
สายสิญจน์อย่าไปดึงไว้ปล่อยตามมา
โน เอ
เอาเสาเข็มด้านโน้นก็ตอกได้เลยนะเสาเข็ม
วังวิจโย โห ชยานุจยมังคะเลอปลานิตปันลัง สีเตปตวิป คะเล อภิเสเก สัพพพุทธานังอา ปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภา สุโหติตังสุขโน
เพลงช้าๆเพลงไม่ต้องรีบหรอก
สุโม โต ยสุเย
เพลงไม่ต้องรีบ
ทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินาปทาคินางมโน
โยมเอารีบปล่อยมาไวๆเลยรีบมาไวๆเลย
กรรมังปณิทิเต
ตอนหลวงพ่อตึงแล้ว
ป ทา คินาปทาคินานิก
ตรงนี้โยมปล่อยมาเร็วๆตรงนู้นเขาหย่อนแล้วปล่อยมา
ตวานรพันตาเท
โยมอย่าไปดึงปล่อยมา
ป ทา คิเนชยันโตโพธิยาโมเลตากยานังนันทิ
ปล่อยมาเรื่อยๆจ้ะระวังมือด้วยนะ
สโน เอ วังตวังวิจ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนิ้วหายไม่รู้นะ
โยโหหิชยาสุชยมังอปลายิตปัลลังเกสีเตปตวิป คะเลอภิเส สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคา สุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม จตุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวา กรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิ ปทาทินาปทาทินานิกตวานลพันตาเทป
<laughs> พอแล้วจะหยุดจ้ะหยุดสาว
ทา ทิเน ชยันโตโพธิยาโมเลตากยานังนัน
ไปทางนั้นมาเลยลูกทางนั้นมา
ตโนเอวังตวังวิชโย
เก็บสายสิญจน์ท้ายมาลูก
โห หิชยาตุชยมังคะเลอปลา ปันลังเกติเตปตวิป คะเลอมิเสเกสัพ
ตอนนี้หลวงปู่กำลังจะลงแล้วนะ
พุทธา อาคาป โตปโมทติตุนาคาตังตุมังคลังตุปา ตังตุโหติตังตุขโน ตุโม โตยตุเยทังพราม ริตุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินัง ขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวา
หลวงปู่หันมาแล้วนะ
น ลพันตาเท
หลวงปู่หันมาดูลูกหลานแล้ว
ปทา ขิเน สัพเพพุทธาพลาปตาปัจ กานันจยังพลังอลหันตานันยเตเชนะระทังพันธามิสัพพะโส
สาธุสามครั้งพร้อมๆกัน เอาละจ้ะเข้านั่งที่นะโยมยังไม่เสร็จพิธีนะ